ซอนเดี๋ยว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  นักเรียนบอกครูเป็นอะไรไหมมันเสียงโซฟราโนเสียงสูงมากอ่ะมาเริ่มดีกว่าเริ่มกับเพลงดีกว่านะคะ เออ อ้าวปลายทางก็พอจะได้แล้วตอนนี้นะคะคุณครูพานำ ร้องให้บ้างแล้ว อ้าวพร้อมมาฟังซิว่าเพลงนี้มันเสียงสูงเหมือนครูมิ้ง
เพลงมาตรากบ
จริงหรือเปล่า นั่นเห็นไหมสูงกว่าครูมิ้งซะอีกนะเนี่ย ตึงตึงปอใบไม้ปอปลาพอพานปอฟันพอสำเภาสหาย ห้าตัวนี้ร่วมเป็นเพื่อนตายมอบกายใจไว้เคียงคู่กันเสียงค่อยๆสูงขึ้นแล้วนะล้วนต้องพึ่งซึ่งกันและกันสูงอีกมาช่วยกันเปล่งเสียงให้ดี เอ้ามี อยู่ในมาตราของไทย มามาเรียนมาตราแม่ก็อบอบอบ เห็นไหม สูงหรือเปล่าตกลงอ่าปรบมือตามจังหวะโยกตัวด้วยแล้วก็สังเกตให้ครูด้วยห้าตัวที่ว่าเป็นสหายนั่นคือตัวอะไรบ้างแล้วมันน่าจะเป็นตัว สะกดของคำว่าอะไรบ้างนะคะ ล้วนต้องพึ่งซึ่งกันและกันไหนทวนซิอ้าวมา ช่วยกันเปล่งเสียงให้ดี มี อยู่ใน ของไทย มามาเรียนมาตราแม่ก็อบอบอบบอ ใบไม้ปอปลาพอพานปอ ฟันพอสำเภาสหาย ห้าตัวนี้รวมเป็นเพื่อนตายมอบกายใจไว้เคียงคู่กันเอ้าล้วน
ต้องพึ่งซึ่งกันและกัน
เอา มา ช่วยกันเป็นเสียงให้ดี เสียงสูงมี อยู่ในมาตราของไทย มาเรียนมาตรา โอบโอบโอบ นะปรบมือให้คนเก่งหนึ่งชุดหนึ่งสองหนึ่งสองสาม หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง อ้าวลืมไปให้หนึ่งชุด แอปปี้นะคะยากไหมคะ ไม่ยากเลย เหนื่อยไหมเนี่ย อ้าวเหรอนักเรียนไม่เหนื่อยครูมิ้งรู้สึกเหนื่อย สรุปดีกว่าจากบทเพลงนี้เมื่อสักครู่มีตัวสะกดที่บอกว่าเป็นเพื่อนกันห้าตัวได้แก่ บอใบไม้ พอพออะไรพออะไรก่อน พอสำเภาแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ ฟอฟันทั้งหมดนี้เป็นสหายก็คือเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันที่ว่าอยู่ในมาตราแม่ กบนะคะเมื่ออยู่ในมาตราแม่กบนักเรียนขาวันนี้มีเกมมาฝากเกมครูมิ้งชื่อว่า อัจฉริยะแม่กบใครตอบได้ได้มีรางวัลอ่าคิดในใจคิดในใจไม่ต้องเขียนลงไปในสมุดก็ได้ หรือใครอยากจะเขียนลงไปก็ได้เพื่อเวลาคิดคิดให้ดีนะคิดช้า เฉลยทันทีเวลามีน้อย ฟังคุณครูอ่าน ควายอ๋อเอาใหม่คอควายคู่กับเอา ต้องคิดตามนะคอควายคู่กับเอารอรบเร้าขอตามมาพอพานอยู่ไหนหนารีบเร่งมาในทันที จากอัจฉริยะข้อนี้เป็นคำที่มีชื่อว่าอะไร หาตอบได้แล้วเหรอ จริงเหรออุ้ยเก่งจังเลยอ่ะเคารพเหรอคะใช่หรือเปล่าคนอื่นใช่ข้อนี้ไม่มีรางวัลเพราะว่าไม่มีคนยกมือตอบพร้อมกันเคารพจริงหรือเปล่าคอควายอยู่กับเอาคู่กับเอาก็คอเอาเข่ารอเรือรอรบเร้าขอตามมาก็เขียนรอเรือพอพานอยู่ไหนหนาพอพานก็เขียนต่อมารีบเร่งมาในทันทีเมื่อผสมคำแล้วคำนี้อ่านว่า เคารพอ่าปรบมือให้คนเก่งหน่อยค่ะเยี่ยมมาก นะคะต่อไปอัจฉริยะข้อที่สองคิดให้เร็วนะถามว่าพอพานพยัญชนะต้นหันอากาศบนใบไม้มา พอพานอีกสักครา อีกสักขอโทษอีกสักคราเอียก็มาใบไม้ตามคิดตามคิดตามคิดตามตามที่คุณครูพูดพอพานฮะ อ่ะหนูหามอมแมม คิดเองหรือเปล่า คิดเองเก่งมากค่ะมอมแมมบอกว่าพับเพียบจริงหรือเปล่านักเรียนลองเขียนตามในสมุดก็ได้พอพานพยัญชนะต้นก็เขียนพอพานหันอากาศบนหันอากาศอยู่บนบอพอพานใช่ไหมคะบอใบไม้มาก็บอใบไม้อ่านแล้วพออะบอพับพอพานอีกสักคราพอพานอีกหนึ่งตัวเอียก็มาพอเอียใบไม้ตามพอเอียบอเพียบดังนั้นคำนี้จึงอ่านว่าพับเพียบอ่าเก่งมากปรบมือให้มอมแมมแมมโมหน่อย อืมต่อไป คำนี้มีกลิ่นหอมหอมอะไรบ้างมีกลิ่นหอมลองนึกดูผึ้งบินตอมปลาก็มีอ่า อุวางใต้ใบไม้นี้อาเรวรี่ตามหลังเอ่ย อ่ามีกลิ่นหอมอะไรมีกลิ่นหอมคะ ดอกไม้ใช่ไหมคะแต่ว่าคำนี้ไม่ได้หมายอ่ะหมายถึงดอกไม้แต่ไม่ได้เขียนว่าดอกไม้เป็นคำที่เขาเรียกว่าคำไวยพจน์คำสละสลวยมักใช้ใน บทร้อยกรองบทกวีนะคะ หรือในบทเพลง อ่านว่าคำนี้คืออะไรเร็วๆ เด็กหญิงสุกัญญาคำนี้มีกลิ่นหอมผึ้งบินตอมปลาก็มีอันนี้มันไม่ได้เขียนตามเรียงนะตอนนี้มันสลับกันอยู่อะไรคะ อะไรคะเด็กๆบอกว่าครูครับรู้สึกงงมีผอพึ่งใช่มีอะไรอีกมีปอปลามีสระอุใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้สลับกันคือว่าปอปลาอยู่ก่อนและตามด้วยสระอุและตามด้วยพอเออไม่ใช่ ผิดไหมเนี่ย ถูกไหมอ่า ใบไม้อ่าวางสระอุวางอยู่ใต้ใบไม้ใช่ไหมอ่าแต่พอพึ่งเข้ามาอยู่หน้าอา เออรู้สึกรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจครับข้อนี้อ่านกันดีกว่า อ่าบุปผาเด็กหญิงสุกัญญาบอกว่าทายแล้วว่าบุปผาเมื่อสักครู่เก่งมากนะคะบุปผาออกเสียงสิคะบุปผา ตกลงตัวอะไรคะทำหน้าที่เป็นตัวสะกดคะ ปอปลานะคะต่อไปข้อนี้บอกว่าโชคดีช่างงามแท้นักเรียนคิดตามด้วยนะนักเรียนต้องมีการคิดเป็นด้วยโชคดีโชคนี้ช่างดีแท้ลิงนั้นแย่ตามหลังควายคุณอาก็ไม่วายนั่งสำเภาตามมาพลัน โชคนี้ช่างดีแน่วันนี้แหละโชคอะไรดีคะสุกัญญา โชคนี้ช่างดีแน่ลิงนั้นแย่ตามหลังควายอ่านิติพัฒน์ได้ไหมเร็วๆรีบคิดเร็วตามหลังควายคุณอาก็ไม่วายนั่งสำเภาตามมาค่ะ ฮะ ลาบเฉยๆใช่ไหมคะโชคนี้ช่างดีแน่เด็กๆบอกว่าลาบครับเพราะว่าลอลิงตามหลังควายตามหลังควายแล้วควายอยู่ตรงไหนล่ะคะควาย คำนี้ลาบเฉยๆไม่ได้ต้องมีคำว่าอะไรด้วยอ่าเก่งมากต้องเป็นคำว่า โชคลาภนะคะโชคมีอยู่แล้วแล้วก็ลาภพอสำเภาเป็นตัวสะกดออกเสียงเหมือนมี พอบอใบไม้ข้อสุดท้าย ยักษ์ยิ้มยักษ์ยิ้ม ยักษ์ที่ไหนยิ้มก็ไม่รู้ใจดีจังยักษ์ยิ้มเดินหนีไปไม่ใส่ใจกับเรือรั่ว มีอีอยู่บนหัวบนหัวใครบนหัวยักษ์ อาไม่กลัวยิ้มเห็นฟัน มีเรือรั่วด้วยมีฟันด้วยมีอาด้วยทุกคำเป็นปริศนาหมดเลย ใครคิดได้อ่าใครคิดได้ใครตอบอ่า ใครตอบก่อนตะกี้ ปะใครนะ ละพัดเก่งมากตอบว่ายีราฟยอยักษ์มีอีอยู่บนหัวเรือรั่วตามอาแล้วก็ยิ้มเห็นฟันคำนี้ก็คือยีราฟทุกคนออกเสียงสิคะยีราฟทุกคนสุกัญญาคิดไม่ทันใช่ไหมคะเก่งมากไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คิดใหม่นะคะคำทั้งหมดนี้ที่ต่อไปอา อัจฉริยะแม่กบได้แก่คำว่ายีราฟ คำทั้งหมดที่คุณครูระบายสีเขียวล้วนแต่เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่ กบเพราะเวลาอ่านออกเสียงเหมือนกับมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะบอใบไม้เป็นตัวสะกดดังนั้นนั่งตัวตรงเหลือเวลาอีกสามนาทีจะพาพวกเราไปรถด่วนขบวนที่ไม่เคยนั่งกันมาก่อนเลยฟังนะคะแม่กบเป็นคำที่มี บอใบไม้เป็นตัวสะกด ตรงมาตรานั่งดูตาดูที่จอโทรทัศน์อ่ายกตัวอย่างเก็บ จับ โฉบ กะพริบ เงียบกริบ ริบหรี่ ตาดูหูฟังผักกระหยับนะทะเลสาบ ทะเลสาบแบบนี้นะคะแล้วก็พรบค่ำ อ่านั่นนี้เป็นตัวอย่างของคำที่อยู่ในมาตราแม่กบมีบอไม้เป็นตัวสะกดเรียกว่าตัวสะกดที่ตรงมาตราต่อไปเขาบอกต่อว่าแม่กบเป็นคำที่มี ปอปลา พอพานฟอฟันพอสำเภาเป็นตัวสะกดที่เรียกว่าไม่ตรงมาตรานะคะยกตัวอย่าง คุณภาพอ่านว่าคุณภาพ ซะอ้าวขอโทษ อ้าวอะไรเนี่ยครูมิง <laughs> ชูชีพอ่านว่าชูชีพ อ่าธูปเทียนอ่านว่าธูปเทียน มานพอ่านว่ามานพ โชคลาภอ่านว่าโชคลาภ อาภัพอ่านว่าอาภัพ บาปกรรมอ่านว่าบาปกรรม โลภมากอ่านว่าโลภมาก สารภาพอ่านว่าสารภาพ รูปภาพอ่านว่ารูปภาพ เอซับอ่านว่าซับ สาบแช่งอ่านว่าสาบแช่ง ถ้าทะเลสาบใช้บอใบไม้เป็นตัวสะกดถ้าสาบแช่งใช้ปอปลานะคะอาบนิดหนึ่งอพยพอ่านว่าอพยพ อพยพอ่านว่าอพยพ ซุปอ่านว่าซุป อ้าวหายอะไรอีกแล้วกองทัพอ่านว่ากองทัพ คำศัพท์อ่านว่าคำศัพท์ ผลลัพธ์อ่านว่าผลลัพธ์ อ่านะคะเก่งมากคำทั้งหมดนี้เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กบนะคะวันนี้ก็เช่นกันนะคะใครมีสงสัยไหมคะไม่มีแม่กบเป็นคำที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดที่เรียกว่าตัวสะกดตรงมาตราและมี ปอปลาพอพานฟอฟันพอสำเภาเป็นตัวสะกดที่เรียกว่าตัวสะกดไม่ตรงมาตราเอาละค่ะยี่สิบคำเหมือนเดิมแผนผังความคิดมาตราตัวสะกดนะคะสำหรับชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้วขอให้ทุกคนโชคดีพบกันใหม่ในวันจันทร์สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ